สิ่งที่เรียกว่าโลกโลกอ่ะ นั่นคือโลกภายนอกนะ คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โลกภายในของเราคือตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเป็นโลกภายใน เรียนรู้ลงไปเรื่อยๆจะเห็นถึงจุดหนึ่งจะเห็นนะ โลกภายนอกก็ไม่เที่ยง รูปทั้งหลายไม่เที่ยง เสียงทั้งหลายไม่เที่ยงอะไร โลกภายในนะ การรับรู้ความตัวตาหูจมูกลิ้นกายใจอะไรทำงาน บางทีก็ทำบางทีก็ไม่ทำ บังคับไม่ได้ควบคุมไม่ได้ เฝ้ารู้เฝ้าดูไปเลย แล้วศูนย์กลางของโลก ศูนย์กลางของจักรวาลก็คือตัวจิตเรานี่เอง โลกภายนอกนะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ โลกภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นโลก ตัวจิตนะ เป็นศูนย์กลางของโลก เป็นใหญ่เป็นประธาน ถ้าไม่มีจิตสักดวงเดียวนะการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่มี ตาหูจมูกลิ้นกายใจทำงานไม่ได้นะถ้ามันไม่มีจิตดวงเดียวเนี่ย เพราะฉะนั้นพอตาหูจมูกลิ้นกายใจมันทำงานไม่ได้นะโลกภายนอกมันก็ไม่ปรากฏขึ้น รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหลายก็ไม่มี นี่เราพยายาม ตัดตรงเข้ามารู้เท่าทันจิตใจตัวเองไป จิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตชั่วก็รู้นะ รู้ไปเรื่อยๆจิตหลงไปดูรูปหลงไปฟังเสียง หลงไปดมกลิ่นหลงไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสทางกาย หลงไปคิดนึกทางใจก็รู้มันไป ได้ฝึกไปเรื่อยๆบ่อยๆนะถึงวันหนึ่งเราจะเห็นนะ จิตมันทำงานได้เอง เวลาจะสุข เราสั่งไม่ได้ เวลาจะทุกข์เราห้ามไม่ได้ เวลาจะดีเราก็สั่งให้เกิดไม่ได้เกิดแล้วรักษาให้ตลอดไปก็ไม่ได้ เวลาจะชั่วห้ามมันก็ไม่ได้ไล่มันก็ไม่ไปนะ แล้วจิตเองนะ เดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงนะหลงในทวารทั้งหกทางทวารทั้งหก เห็นไปเรื่อยๆนะสุดท้ายปัญญามันก็แทงตลอด จิตนี้ไม่ใช่ตัวเรา จิตเป็นแค่สภาพธรรมอันหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา จิตไม่ใช่เรา ขันธ์ห้าเมื่อเป็นผลผลิตของจิตมันก็ไม่ใช่เรา โลกซึ่งมันปรากฏขึ้นมาได้ก็เพราะเรามีจิตมันก็เลยพลอยไม่ใช่เราไปด้วย ไม่ยากหรอก สังเกตจิตตัวเองไป ค่อยๆรู้ค่อยๆดูไป